อ่างอ่ะดูหาเลยแล้วไม่อะไรโลเห็นหมดยัง เล่นปีนเขาเหรอ พ่อ
ตักขึ้นมาบนนี้
แมคโครดิพ่อขึ้นยังไงอ่ะ พ่อขึ้นด้วย
เกาะปีนขึ้นมา
อืม
ไปให้ตักเนี่ย
ดูวิวแปลง เมลอนนะครับ ไปได้ เอโนสไลด์ลงมาเลยเหรอ ตูดพังแล้ว
มันไม่พัง มันไม่ เจ็บด้วย สไลด์ลงมาดิ
No, no, no.
โอ้
No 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 การขึ้นแบบนั้น
เอามาไงเนี่ยคนเนี้ย
เดินมา
เดินมาเหรอ จะไปไหน มาเล่นกับน้องเหรอ โอ้ยโตเป็นสาวแล้วไม่ค่อยอยากเล่นกับน้องแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรทำ ไม่ให้กลับไม่เด็ก
พ่อพ่อทำอะไรอ่ะ
ผูกเชือกครับ
พ่อพ่อบังกล้องแม่
บังกล้องอะไร
<laughs> พ่อพ่อบังกล้องแม่อะ
อันนี้คือผูกเชือก
ปลูกทำไม
ผูกยังไงอ่ะ เหมือนเราจะขึงเชือกด้านบนเนี่ยครับ ก็ไม่ทำให้ไม้ถ่างออกใช่ไหม เวลาลูกแตงมันหนัก ลูกละสองสามโลอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แตง ทำให้ไม้ถ่างออกได้ ก็ทำให้ต้นหัก
อืมถ้าพ่อถ้าเกิดลูกละสองสามโลนี่คนซื้อจะถ้าจะซื้อไม่ไหวเลยนะ
ซื้อไม่ไหวเลยล่ะ
เออ
ลูกก็เป็นหลายร้อยใช่ไหม
ลูกละหลายร้อยนะเนี่ย
ก็ให้มันใหญ่ก่อนเถอะนะ
พ่อลูกพ่อไม่ยอมขึ้นน่ะ น่ะ อยู่ไหนวะเนี่ยพ่อบอกว่าล้างตัวแล้วขึ้นได้แล้วค่ะ พี่โนไหนว่ายข้ามไปฝั่งนู้นนี่
กัน พี่โนตรงนั้นหนูตายนะ